เอาเลยครับผมกล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Shockwave นะครับผม เฮ้ย what เฮ้ยลอยได้ไงวะ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็กลับมาอยู่กันในเกมเอ่อ Slayer Unleashed อีกแล้วนะครับผม ในวันนี้นะครับผมผมจะมาแจกโค้ดนะครับผมจะมีพวกเป็นโค้ดรีพวกท่านะครับผมกับ Reset Point นะครับผม Point ไอ้ตรงเนี้ย เนี่ย นั่นแหละครับผม แล้วก็ไอ้โค้ดรีเผานะฮะผมก็ลองใส่ดูแล้วนะแต่มันยังไม่ได้ไง ก่อนที่จะใส่โค้ดนะครับผมเราต้องไปเข้ากลุ่มก่อนนะครับผมกลุ่มของเกมนี้นั่นแหละครับผมเดี๋ยวผมจะสอนวิธีเข้านะฮะโอเคครับผมเราก็มาอยู่กันที่หน้าเกมนะฮะจังหวะนี้ก็คือขั้นแรกนะครับผมให้เราเลื่อนลงมานะฮะ แล้วก็ไปกดตรง join join all group นะครับผม จากนั้นนะครับผมเราก็จะมีตรงนี้ครับผมแล้วให้กด join group เข้าไปนะฮะเราก็จะสามารถใช้โค้ดได้นะครับผมโอเค กลับไปที่เกมกันดีกว่านะครับผมไปใส่โค้ดกันดีกว่าโอเคครับผมสำหรับโค้ดแรกนะฮะผมเดี๋ยวผมขอก๊อปมาก่อนนะ <laughs> สักครู่นะโอเคครับผมก็สำหรับโค้ดแรกนะครับผมเดี๋ยวมาลองใส่กันดูดีกว่านะฮะ รีเผานะครับผมโค้ดแรกปั๊บ ได้เป็นไฮบริดเฮ้ยโว้เย้ <laughs> หน้ากูทำไมเป็นอย่างงี้วะ เอาครั้งแรกก็ได้ไฮบริดเลยโอกาสมันออกน้อยมากเลยนะ ก็ต่อไปนะครับผมจะเป็นโค้ดสำหรับเอ่อรีท่านะครับผมเปลี่ยนเปลี่ยนท่านะฮะเดี๋ยวผมก๊อปโค้ดมาก่อนนะนี่ครับผมจะเป็นการ reroll power นะฮะโอเคปั๊บใส่ไปนะครับผม ปุ๊บ ได้เป็น water <laughs> กูไม่อยากได้กูมีแล้ว เออใช่ลืมไปนะครับผมเดี๋ยวขอรีวิวสำหรับท่าของ water style ก่อนนะครับผมคือผมมีแค่สามท่านะก็รีวิวแค่นี้แหละ ชิงสำหรับท่า Z นะผมเอ้ยคือจริงๆจะเลือกเปลี่ยนเป็นเป็นปุ่มไหนก็ได้นะผมมันมีให้เลือกอยู่นะฮะแต่ผมเลือกเป็น แซด เอ็กซ์ ซี นะครับผมผมมีสามท่าต่อไปก็ท่าที่สองนะครับผมท่า X ปั๊บจะเป็นแบบกังหันน้ำนะฮะ หมุนๆแล้วก็อันนี้เป็นเสาเสาน้ำนะฮะเสาวารีโอเคครับผมสำหรับโค้ดต่อมานะผมจะเป็นโค้ด repower เหมือนเดิมนะฮะลองก่อนว่าจะได้อะไรอยากได้ flame มากเลยนะครับผม มันออกออกยากไง ปั๊บ สแวมว่ะเฮ้ยได้ท่าของอสูรน่ะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมมารีวิวที่หลังนะเดี๋ยวขออันนี้ก่อนโค้ดต่อไปนะผมจะเป็นโค้ดสำหรับรีเผานะครับผมแต่ผมไม่รีนะ เพราะว่าผมได้ไฮบริดแล้ว <laughs> นี่นะครับผมจะเป็นโค้ดนี้นะฮะ โอเคครับไปโค้ดต่อไปกันดีกว่าสำหรับโค้ดนี้นะครับผมจะเป็นโค้ดสำหรับรี stat นะครับผม โอเคครับผมจะลองใส่ดูนะปั๊บ หายละรี stat stat กูหายหมดแล้วโอเคครับผมเราไปใส่ stat กันดีกว่านะครับโค้ดก็มีเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดไว้ใต้ลิงก์ description นะครับผมแล้วก็ใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะใส่โค้ดก็ไปก๊อปไปใส่ได้นะครับผมโอเค เราไปดู stat ก่อนดีกว่าเอ้ยผม ผมไม่อัพดาบหรอกเอาไปอัพ skill แม่งให้หมด <laughs> นี่ เอ่อ swam ของตัวนี้ ไม่ค่อยอยากอัพเท่าไหร่เลยอ่ะ มันรู้สึกว่ามันจะ ไม่เท่เหมือนของดาบอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันยังใช้ได้เหรอ อ้าว มันยังใช้ได้อยู่เหรอวะ เอ้ยโอเค เดี๋ยวเรามาอัพเอ่อของ swam กันก่อนนะฮะ ชึบ ชึบ โอ้โหสิบ สิบ stat เลยเหรอวะ set key เป็นอันนี้แล้วกันนะฮะ แล้วก็อันนี้ก็ตรงนี้ โอเค clone upper กับ swam vanish เหรอ ใช่ปะนี่ครับผม เป็นของไอตัวนี้นะฮะ นี่ครับผม แบบ ผมจำไม่ได้ว่ามันคือใคร ลองดู skill กันดีกว่านะฮะ โอเค เดี๋ยวขออัพเออเป็นดาบ sword เออใช่ผมลืม <laughs> ผมลืมบอกไปไอคลิปที่แล้วก็มีคนถามนะครับผมว่าปีนเขายังไงนะฮะ นี่ครับผมให้เรามาอัพไอตรงนี้นะครับผม รูปปีนเขานะฮะ มันใช้ประมาณ สิบ กว่า point มั้งผมจำไม่ได้วะผมอัพไปละ แล้วก็ tree jumping อันนี้ผมไม่รู้นะว่ามันเป็นยังไงอะแต่ก็อยากลองอัพนะ แต่น่าจะกระโดดบนต้นไม้ได้นะฮะ หรือไม่ก็ปีนขึ้นบนต้นไม้ได้นะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวขออัพ sword เอาสักเท่าไหร่ดี สิบ แล้วกัน นี่ไง แล้วก็ defense เฮ้ยเดี๋ยวนะ ผมผมได้ swam มาแล้วผมอัพดาบนี่มันเป็นไรเปล่าวะ ไหนลอง อ๋อ นี่ไงครับผมมันขึ้นแดงๆแปลว่าใช้ไม่ได้นะฮะ โอ้โหแม่งเอ้ย เฮ้ย swam มันมีอยู่สองท่าเองอะไม่น่าผมผมไม่น่าไป reroll เลยวะ <laughs> โอเค sword อัพ sword อัพ sword แต่ผมว่าไม่ได้ใช้แน่นอนเลยว่าเดี๋ยวขอเอ่อเปลี่ยนเปลี่ยนปุ่มก่อนนะฮะผม โอเค ลองท่าแรกกันก่อนนะครับผม แล้วใช้ไงวะ เอ่ออ๋อท่า X เป็น คืออะไรอะ โอ้ warp เลย อ๋อ ตัวนี้ warp ได้นะครับผม โอเค warp ไปฟัน โอเค เข้าใจละ ดูท่า Z นะครับผม ชิง โว้ warp อย่างนี้เลยเหรอ ไหนฟันหน่อยอืมอืมอืมเฮ้ย เดี๋ยวนะมันเหมือนเบากว่าเดิมทำไมวะ หรือเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ไอ้ water style ว่ามันถึงแบบเบากว่าเดิม ฟัน ฟัน ไม่โดน เออ โอ้โห <laughs> โอเค ก็ลองท่าใหม่ดูนะฮะ อันนี้จะเป็น กดใส่ดิ <laughs> กูคือไฮบริดเว้ย โอเค ปีนเขา ตรงนี้ปีน ปีน เอ้ย ปีน ปีนไม่ได้ ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ก็ปีนไม่ได้ เอ้า มันจะแบบ เอ้ย เดี๋ยวทำไมอันโทนี่อยู่ตรงนี้วะ โอเค Temple Demon อ่ะบอสใหม่เหรอ เดี๋ยวนะ อยู่ตรงไหนวะ หรืออยู่ในหลุมนั้น เฮ้ย อันนี้ผมก็เพิ่งเห็นนะ ไหนไปดูสิ เอ่อ อยู่ในนี้หรือเปล่า โอ้โห โคตรมืดอะมองไม่เห็นเลย อยู่ไหนวะ Temple Demon ฉันจะหาแกให้เจอ และฆ่าแกซะ โอ้ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง โอ้ย warp หนีเลย เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมกู bug เลย เอ้า เอาตาย โอ้โห ไหนผมลอง warp ไปนู่นก่อน ชิง โอ้โห warp โคตรไกลอะแล้วบอส เออไม่ใช่บอสดิ น่าจะเป็นบอสหรือเปล่าเนี่ย เพราะว่ามีหนึ่งตัว Temple Demon มันอยู่ไหนวะ เข้ามาดิ อืมอืม อืมอืมโอเค กระเด็นไปโอ้หนีอีก หนีทำไมหนีทำไม ลองลองท่านี้ ชิง แค่หกเหรอ โอเคมันต้อง up strength นะฮะโอ้โหผมแม่งเอามา up ดาบหมดเลย โคตรแย่ ชิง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  หนีก่อนหนีก่อนเฮ้ยทำไมมอนมันเยอะจังวะเฮ้ยโอ้โห นี่นี่ นี่นี่โอ้โหจุใจจุใจกูตายแน่โอ้ย ถอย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 มันขึ้นมาได้ด้วยมาดิ มาดิอะไรอะไร โอ้ stamina หมดโคตรไวเลยไม่ได้ up เลยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ย นี่ไงเอาใหม่ดิ มันไม่แรงเลยอ่ะ เออ เฮ้ยไอตรงนี้เอ้ยผมลืมไอคลิปที่แล้วผมลืมบอกตรงนี้เลยว่ามันคืออะไรวะผมก็ไม่รู้ อ๋อขายเสื้อเหมือนกันนะฮะเฮ้ยเสื้อนี้มันค่อนข้างสวยกว่านะโอ้ งั้นก็ งั้นก็ซื้อดิอันนี้แหละนี่สีเทาๆสวยโอเคครับผม ไฮบริดซื้อเสื้อแล้วบอสมันอยู่ตรงไหนวะเดี๋ยวผมขอไปดูก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาขอไปดูก่อนว่าบอสเป็นยังไงแล้วมันอยู่ตรงไหนนะฮะโอเคครับผมเราก็เจอจุดเอ่อบอสแล้วนะครับผมคือไปดูคลิปมาแหละ <laughs> มันจะอยู่ตรงนี้นะผมเดี๋ยวขอวิ่งไปก่อนนะรับ quest มาแล้วด้วยซึ่งผมตีเบามากเลยมันจะไหวป่าวะไม่ลองไม่รู้อะ มันอยู่ตรงนี้นะเท่าที่ผมไปดูมา เนี่ยโดดขึ้นมาแล้วน่าจะอยู่ทางขวานะ เฮ้ยเดี๋ยวบอสไม่เกิดหรือเปล่า มีคนฆ่าไปแล้วเหรอเนี่ยมันอยู่แถวนี้ผมจำได้ what what the แมว บอสหายน่าจะมีคนฆ่าไปแล้วมั้งโอ้เสียดายว่ะเฮ้ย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 บอสเกิดแล้วว่ะนี่นะครับผมจะเป็นหน้าตาของบอสนะฮะเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนโอเคครับผมนี่จะเป็นการสู้กับบอสนะฮะ เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเพื่อนมึงดูคนด้วยโอ้โห นี่ก็จะเอาคนเดียวเลยเฮ้ย ผมแม่งน่าจะฆ่ามันแต่แรกปะเฮ้ยมันจะ มันจะเอาคนเดียว ไอเวนนี่ เอ้ยโอ้โหอะไรวะผมไม่ได้วะโอ้โหเอ้ย skill แบบไม่ดิตีเบามากโอเคครับผมก็มีเท่านี้นะครับผมสำหรับบอสกากๆ <laughs> ซึ่งกูรัดเขาไม่ได้ ไปละ ก็ในคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม ก็ฝากคอมเมนต์อะไรกันหน่อยนะครับผมเออคืออยากอ่านมากโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ต้องขอกราบทุกคนกราบลาทุกคนไปก่อนนะครับผมก็เจอกันคลิปหน้าครับผมบายครับอันนี้ก็คือระหว่างที่ผมไปลองใช้ skill เล่นๆนะฮะ คือคอยดูนะฮะ ว้าว นี่มึงว่างออกนอก map เลยวะ สุดไปไหนวะโอ้โหแตก